ดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่าสงครามยังไม่จบนะครับ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอล รองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน ลุงเท่งนะครับ เรตติ้ง 1,563 คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าเทียมโคนนายผลครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาเราก็หุบเรือครับ หุบเรือตามหลักสูตรครับคู่ต่อสู้กินตัดนะครับไม่ยอมให้ทิ่มใส่โคนนะครับก็กินมากินกลับ ไม่โกงตำแหน่งนี้ทิ่มใส่โคนขึ้นไป ขึ้นมาเรากินเบี้ยปักใส่โคนนะครับโคน น่าจะตายนะครับตายในภาษาหมากรุกก็คือ โดนกินนะครับคู่ต่อสู้รู้ทันนะครับไม่ยอมดันโคนขึ้นมานะครับในตำแหน่งนี้เราก็กินตัดเข้าไปก่อนครับ นะครับคู่ต่อสู้จะใช้เบี้ย ใช้ม้ากินครับไม่ยอมเสีย แท่นนะครับหน้าเบี้ยนะครับ ไม่อยากให้เป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับถอยม้ากลับไปแล้วแล้วก็ตีเบี้ยคู่ขึ้นไป คู่ต่อสู้เสริมเบี้ยขึ้นมาเราก็ปู3ขึ้นไปเลยนะครับ รองรับการโจมตีของคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับลุงเท่งครับลุงเท่งขยับขุนครับจะเข้าป้อมทางด้านปีกขวาของเราแล้วก็แทงขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝังสูงครับในตำแหน่งของเบี้ยสูงมรณะ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินตัดเข้ามาใช้เม็ดกินขึ้นไป ใช้เม็ดมาต่อเราก็ต้องเสริมโคนขึ้นไปผูกครับทางด้านปีกขวาขึ้นไปนะครับ จะสังเกตง่ายๆครับไก่เก้าฟ้าก็ไม่ค่อยขึ้นขุนเท่าไหร่นะครับขยับหนีครับ เรือมากดแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ รู้ตัวว่าโคนของตัวเองไม่ได้ใช้งานก็พยายามหมุนตัวขึ้นมาเพื่อจะนำมาใช้งานกลางกระดานนะครับ ตำแหน่งต่อไป ระเบิดเบี้ยขึ้นไป เบี้ยเข้าไปก็แทงใส่ม้ายังไม่ดีนะครับยังไม่ดี เราก็หลอกล่อให้คู่ต่อสู้ทิ่มใส่ม้าเราก่อนนะครับเสริมคนขึ้นไปก่อนครับ ขึ้นสู่แนวรบกลางกระดานคู่ต่อสู้ก็พยายามเข็นเบี้ยขึ้นมาหงายนะครับ หงายเรียบร้อยนะครับ ไก่เก้าฟ้าเริ่มเป็นรอง หน่อยๆแล้วนะครับ เบี้ยสู้เบี้ยหงายนะครับ ตำแหน่งนี้ ปิดศึกทางด้านปีกขวาก่อนดีกว่านะครับค้ำเบี้ยขึ้นไปครับคู่ต่อสู้ไม่ทิ่มใส่เราแน่ๆนะครับตำแหน่งนี้ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินนะครับ ใช้โคนกินขึ้นไปครับโคนขึ้นไปยืนคู่ โดนไล่โคนมีปัญหาเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งนี้จำเป็นต้องกินครับนะครับนำเบี้ยกินรุกก่อนครับ ถ้าเราหนีโคนขึ้นไปเราจะโดนกิน 2-1 นะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับในตำแหน่งนี้ กินขึ้นไปครับ นะครับก็ต้องการอยากที่จะบุกคู่ต่อสู้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ดันโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาจับกินเบี้ยเรา ต่อมาก็กินกันครับนะครับกินกันเข้าไป กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับตำแหน่งนี้จะโดนกิน 2-1 ครับนำโคนขึ้นไปต่อเลย นะครับขู่กินม้านะครับไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็มาที่ด้วยเรตติ้ง 1,650 คะแนนนะครับ ไอดีอันนี้ลุงเท่งครับลุงเท่งนะครับ กินมากินกลับครับได้เบี้ยหงายเหมือนกันครับคู่ต่อสู้หมุนม้าขึ้นมา เบี้ยเราจะมีปัญหานะ วัดกันไปเลยไหม หลายคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ต้องมาจับ2นะครับจะกินโคน 2-1 หรือเปล่าก็ไปเลย วัดกันไปนะครับ สงครามยังไม่จบนะครับ ยกเรือขึ้นไป3ตา ตำแหน่งกอไก่6นะครับ คู่ต่อสู้กิน จับกินม้า ม้าหนีจับกินโคน โคนหนีเรารุก แต่ถ้าคู่ต่อสู้กินโคน 2-1ไปว่ากันไปครับ ยอมสละแล้วนะครับขอลงนะครับขอลงไปรุกนะครับ จับกินจริงๆครับ มา กินเราจริงๆเราก็จับกิน แล้วก็นำเรือมาจับกินโคนนะครับ โอ้เสียเบี้ยฟรี ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับในตำแหน่งนี้ครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมเข้ามาทักทายนะครับแนะนำแต้มกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าต้องการขอบคุณนะครับไก่เก้าฟ้าก็กดนะครับ กดขอบคุณนะครับทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับ เลือกจำนวนเงินที่ท่านต้องการนะครับหรือ รับชมโฆษณาครับก็เป็นการตอบแทนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ยกม้าขึ้นไปครับ ก็พยายามหมุนม้าเราไม่มีทางไปนะครับติดเม็ดติดโคนนะครับติดเบี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ขุนดำยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือมาจับกินเบี้ย ถ้างั้นเราก็ไปครับ นำโคนไปผูกเบี้ยตราบใดที่ยังผูกได้ก็ ยังไม่ให้กินง่ายๆเอาเรือออกคลองก่อนดีกว่าครับ นะครับ คู่ต่อสู้เอาขุนครับเอาขุนมาแบบนี้ก็ ไปครับ ผูกไว้ก่อนนะครับ เรือลงมาสองลำนี่เราจะยุ่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็ต้องดูครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรในตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรอง เบี้ย1ตัวนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจ นำโคนมาแบบนี้ก็รุกก็ปักเข้าไป1ดอกบอกเพื่อนกันครับรุกกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือตัดเลย ไปครับถอยเบี้ยกลับไปกิน คู่ต่อสู้ยกม้าจับ2เบี้ยของคู่ต่อสู้เยอะเหลือเกินนะครับ4ใบนะครับเบี้ยโอ้โห โดนจริงๆครับยกม้ามาจับจริงๆนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ไม่สามารถผูกได้ครับน่าจะเสีย2-1ครับ เสียเบี้ยคว่ำและโคนครับก็ ว่ากันไปครับขยับขุนขึ้นไปก่อนนะครับแม่ทัพออกนะครับ ออกโรงเองแล้วนะครับเพราะว่า ลูกน้องนะครับ โดนสังหารหมดแล้วนะครับโอ้โหกินมากินกลับครับ นะครับคู่ต่อสู้ก็ เน็ตหลุดเกมหลุดครับเข้าเข้าออกออกนะครับไม่ว่ากันครับ ตำแหน่งนี้ก็ ตัดกำลังก่อนครับ รู้ตัวว่าเริ่มเป็นรองนะครับ ในอนาคตนะครับก็น่าจะแพ้ปลายนะครับ จำเป็นต้องตัดอาวุธกันก่อนครับเอาเรือกดแล้วครับ กดขุนครับขุนหนีเรากิน นะครับ คู่ต่อสู้ดันเบี้ยขึ้นมากินครับ แล้วก็นำเรือไปลุก ติดเบี้ยผูกเบี้ยหงาย ว่ากันไปครับลุกก่อนครับ แล้วก็นำเรือไปผูกเบี้ยครับยังไม่ให้กินกันง่ายๆนะครับแหม จะมากินกันง่ายๆได้ยังไงต้องออกกำลังกันนิดนึงแบบนี้ก็เอานำขุนไปติดเบี้ยครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะนำเบี้ยไปปิดจะกินเบี้ยฟรีนะครับ ตำแหน่งนี้ใช้ขุนครับใช้ขุนไปจับโคนไว้ก่อนนะครับไม่ให้โคนขยับแบบนี้ก็เอาขุนไปล็อกครับ นะครับเดี๋ยวเราจะนำเบี้ยหงายนะครับอ้อมไปทางด้านบนนะครับไปรุกจนได้นะครับ คู่ต่อสู้จะแก้ไขยังไงในตำแหน่งนี้ครับโอ้โห5บังนะครับ ทั้งโคนทั้งเบี้ยนะครับ บานเลยนะครับโอ้โห ไก่เก้าฟ้าจะรอดหรือเปล่านะครับในตำแหน่งนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ คู่ต่อสู้ถึงกับชะงักไปนิดนึงโยนโคนมาครับเดินเบี้ยขึ้นไปเขาก็ลอยโคนขึ้นมาลุก กินครับ กินไปก่อนครับ ขุนออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนำเบี้ยหงายกลับมานะครับ มาล็อกไว้ ก็แยกปลาออกจากน้ำนะครับ ก็กองกำลังของคู่ต่อสู้ก็ให้อยู่กันคนละฝั่งนะครับตำแหน่งนี้ก็รุกปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ จังหวะนี้ใช้ขุนก็ได้ เบี้ยหงายก็ดี เบี้ยหงายไปก่อนดีกว่านะครับ เบี้ยหงายขยับเข้ามานะครับ ตอนนี้ตำแหน่งของขุนนะครับ สีขาวก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้รวมพวกกันได้นะครับ ก็อาจจะ แล้วเราจะเข้ายังไงครับในตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้ไม่สนใจครับ เดินเบี้ยเล่นแล้วนะครับนำเบี้ยมา ขยับขุนมาอีกทีครับนะครับ อ้อมฝั่งนี้ได้ไหม ติดขุนครับ ติดขุนติดเรือ ขุนติดเรือก็ลุกปักเข้าไป แล้วก็นำเรือไปล็อกไว้ ไม่ให้ขึ้นดีกว่านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ขึ้นไปรวมพวกแล้วเราจะทำงานลำบากนะครับ เรือไปล็อกไว้นะครับ แล้วก็อ้อมขุนนะครับ อ้อมขุนลงมานะครับ ที่ตำแหน่งคอควาย7นะครับ ล็อกไว้ครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไง ถ้าดันเบี้ยขึ้นมาไล่เรือแล้วก็กินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้สามารถดึงเบี้ยหงายกลับไปช่วยได้ ช่วยก็มีปัญหาครับเดินเบี้ยในตำแหน่งนี้ก็ ยังขยับเรือขยับเรือขยับเรือไปก่อนครับ มีตาเดียวที่วางได้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ เบี้ยรุกนะครับ แต่คู่ต่อสู้มีเบี้ยขวางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมมาด้านล่างนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงในตำแหน่งนี้ครับ น่าจะติดแต้มจนแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ตำแหน่งนี้ก็ล่อ เรือลงมานะครับ ก็จะรุกจนนะครับ ช้อนหน้าแกงด้านล่างนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้า สวัสดีครับ โชคดีมีชัยทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ